8 อย่างในปีนี้จะทำให้เราดูดีขึ้น รวยขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ 8 วิธีที่จะพลิกชีวิตเราในปีนี้ ข้อที่ 1 เลยก็คือเรียนภาษาค่ะ แบมแนะนำมากๆก็คือภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาที่เราจะได้ใช้ต่อในอนาคต พูดได้หลายภาษายังไงก็ได้เปรียบกว่าพูดและฟังออกแค่ภาษาเดียวค่ะ เปิดโอกาสให้เราด้วย แล้วก็สามารถใช้ภาษาทำเงินได้ด้วย อย่างเช่น ภาษาอังกฤษเวลาที่เราไปทำงานใช่ไหมคะ เขาอาจจะ request ภาษาอังกฤษหรือว่าเราสามารถสอบ TOEIC ไปเพิ่มเงินเดือนได้ ถ้าคุณที่ฟังอยู่นี้ยังไม่ได้ตระหนักถึงการเรียนภาษา อยากให้เปิดใจเรียนปีนี้นะคะ ข้อที่ 2 ในปีนี้ก็คือตั้งเป้าหมายสุขภาพดี นอกจากจะช่วยส่งเสริมรูปลักษณ์ภายนอกทำให้บุคลิกเราดูดี แล้วก็ดูมั่นใจขึ้น ยังทำให้สุขภาพโดยรวมเราดีขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการกิน การออกกำลังกาย การลดน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนัก หรือแม้แต่การนอน เป้าหมายชีวิตทุกอย่างของเราล้วนมาจากสุขภาพดีเป็นอันดับแรก เพราะว่าถ้าสุขภาพเราแย่ปุ๊บ การงานเราก็จะไม่ได้ทำ เสียเวลาไปหาหมอ เงินที่หามาทั้งหมดก็เอาไปจ่ายกับค่ารักษา เราสามารถสุขภาพดีได้ทำให้เรามั่งคั่งขึ้นด้วยจากการไม่เสียเงินไปกับสิ่งพวกนี้ค่ะ ส่วนเป้าหมายสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักหรือว่าการเตรียมตัวเนาะในปี 2025 แบมก็ทำคลิปแยกแบบนี้ไว้ให้แล้วสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ เป็นคลิปที่ไม่ยืดเยื้อกระชับแล้วก็ได้ใจความค่ะ ข้อที่ 3 ลงทุนปรับเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองให้ดูดีขึ้น ให้มั่นใจขึ้น เป็นในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น เป็นในแบบที่ตัวเองมั่นใจ แบมไปอ่านในหนังสือจิตวิทยาสาย dark นะคะ แล้วก็มีคำหนึ่งที่แบมชอบมากก็คือ คนขี้เหร่คือคนที่ขี้เหนียวในการที่จะจ่ายเงินปรับเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองให้ดีขึ้น เอาง่ายๆก็คือไม่ลงทุนในตัวเองนั่นแหละค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารูปร่างภายนอกของเราเนี่ยมีผลต่อ impression ของคนที่เจอกันครั้งแรกมากๆ ในการสมัครงานในการพูดจาหรือว่าความน่าเชื่อถือก็มาจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนอันดับแรกเลยค่ะ จะเริ่มจากทรงผมปรับเปลี่ยนให้ดูดี ผิวหน้าผิวกายที่ทำให้มันดูดีขึ้นทำให้เรามั่นใจขึ้น หรือบางคนอาจจะเพิ่มทำตามพีระมิดความสวยหรือว่าความหล่อตามนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแบมจะแปะลิงก์ที่มีรูปเต็มให้ มันจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึง top สุดเลย อีกอันนึงค่ะที่แบมไปลองทำมาแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆก็คือไปเวิร์กช็อปทำ personal color ค่ะ มันจะทำให้ผิวเราผ่องขึ้นแม้ว่าไม่ได้แต่งหน้า มันจะเจอสีที่เหมาะกับโทนของเราจริงๆ ไม่ได้เปลืองซื้อของแบบเครื่องสำอางหรือว่าโทนสีที่ไม่ถูกกับตัวเรา เหมือนแบมคิดว่าตัวเองใส่ทองแล้วสวยมาตลอด แต่ปรากฏว่าพอลองใส่เงิน แล้วหน้ามันผ่องขึ้น แล้วก็มันดูมีออร่ามากขึ้น แบมแนะนำมากๆ ถ้ามีโอกาสนะคะ personal color คือตัวเด็ดเลยค่ะ ข้อที่ 4 ก็คือ หากิจกรรมที่ชอบทำทุกเดือน เราจะได้ skill ใหม่ๆด้วย รู้สึกไม่น่าเบื่อจนเกินไปในแต่ละเดือน จะทำให้มีเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็มีการพัฒนาใน small step ทุกวันค่ะ อย่างเช่นเราตั้งใจไว้ว่าอยากว่ายน้ำได้ อยากไปขี่ม้า อยากไปตีกอล์ฟหรือว่าแม้แต่จะฝึกเขียนตัวหนังสือให้สวยขึ้น วาดรูปเก่งขึ้น หรือว่าถ่ายรูปได้เก่งขึ้น ภายในเดือนนี้อาจจะทำเป็นกิจกรรมเล็กๆ โอเค เดือนนี้ฉันจะเขียนหนังสือให้สวยขึ้นแล้วกัน เดือนต่อไปจะไปฝึกว่ายน้ำ เดือนถัดไปก็จะไปขี่ม้าหรือว่าไปงานสัมมนาเล็กๆที่เราสนใจ อาจจะหาความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนหุ้น หรือว่าการปรับเปลี่ยนบุคลิกให้ดีขึ้น การแต่งตัวสำหรับเรื่องการแต่งตัวเมื่อกี้นะคะ ย้อนไปแบมมีแอปแนะนำก็คือ Pinterest อันนี้ no spon นะคะทุกคน มันจะมีทุกอย่างที่เราสนใจเลย แล้วก็รูปจะสวยชัด แล้วก็เราจะได้ไอเดียจากตรงนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการแต่งตัวหรือว่าการกินการทำกิจกรรมต่างๆค่ะสำหรับสิ่งที่ 5 นั่นก็คือการฝึกลงทุนค่ะทุกคน มันอาจจะดูไกลตัวไปใช่ไหมคะ แต่ในช่วงของแบมเนี่ย ในอายุ 20s เนี่ย แบมอายุ 22 นะคะ เราต้องสนใจเรื่องการเงินมากขึ้น เรื่องเงินคือเรื่องใหญ่ในชีวิตนะคะ ทุกคน ใครจะบอกว่าเงินไม่สำคัญ แต่จริงๆแล้ว ในความสัมพันธ์ในชีวิตครอบครัว หรือว่าแม้แต่การจะใช้ชีวิตที่ให้สบายเนี่ย ทุกอย่างต้องใช้เงิน ฝึก skill ที่ทำให้เงินงอก ให้มี passive income หรือว่าการฝึกเทรดหุ้นค่ะ หาเงินให้เก่งจริงๆ มันมีหลายช่องทางมากที่เราสนใจ มีทั้งแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ถ้าหาเงินบาทไม่พอ ให้แนะนำไปหาเงินเป็นดอลลาร์หรือว่าค่าเงินที่มันสูง มันจะได้คุ้มค่าเหนื่อยของเราค่ะ แต่จะบอกก่อนว่าทุกอย่างถ้าเราเริ่มทำในตอนแรก มันอาจจะยังไม่เห็นผลหรือมันอาจจะทำให้เราท้อไปก่อนก็ได้ ดังนั้นเราต้องมี plan แล้วก็มี action ที่สม่ำเสมอค่ะ อย่างเช่นของแบมคือแบมลองทำหาเงินใน TikTok ได้วันละ 5,000 บาทในคลิปนี้ จริงๆมันมีที่มาอยู่หลายอย่าง ถ้าทุกคนสนใจก็กดเข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ อันนั้นคือแบมแค่ลองทำเล่นๆดูค่ะ ส่วนข้อที่ 6 คือทำ Vision Board เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินคำนี้มาแล้วก็คือคำว่าทำ Vision Board ใช่ไหมคะ ในปีนั้นปีนี้มันคือการ manifest อย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นเป้าหมายในชีวิตชัดเจนขึ้นว่าเราจะทำยังไงทำแบบไหนแล้วก็ทำเมื่อไหร่ อันนี้คือตัวอย่าง Vision Board ของแบมที่แบมทำเองนะคะทำในแอป Canva ค่ะ คือเราจะตั้งเป้าหมายใหญ่ๆในปีนี้สัก 3-5 อย่าง คนเราไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมกันได้นะคะ ทุกคนต้องเลือกเอาที่สำคัญจริงๆ เพราะถ้าทุกอย่างสำคัญหมด แปลว่าไม่มีอะไรสำคัญสุดเลย ทุกคนแบ่งออกมาเป็นเป้าหมายระยะกลาง ก็คือเมื่อกี้เป้าหมายบอร์ดใหญ่ของเราคือระยะยาวใน 1 ปีใช่ไหมคะ แล้วก็แบ่งเป็นระยะกลางก็คือ 3 เดือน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  มันจะได้อยู่ 4 ช่วงของเป้าหมายระยะกลาง ทุกคนงงไหม ไม่งงเนาะ พอได้ 3 เดือนแล้ว ทุกคนก็จะแบ่งว่า ใน 1 ปีเป้าหมายใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ 3 เดือนเนี้ยฉันจะทำอะไรก่อน 3 เดือนต่อไปฉันจะทำอะไร แล้วก็ถัดๆไปเนี่ยจะทำยังไงให้ 3 เดือนสุดท้ายมันตรงกับเป้าหมาย มันสำเร็จในเป้าหมาย จากนั้นมาโฟกัสกันที่ 3 เดือนแรกที่วางไว้นะคะ 3 เดือนแรกเนี่ย 1 เดือนเล็กๆจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ใน 1 เดือนเล็กๆ ใน 1 สัปดาห์เนี่ยจะทำอะไร โฟกัสแค่เป้าหมายของแต่ละจุดนะคะทุกคน ก็คืออันเนี้ยมาโฟกัสว่า1 week เนี่ย1 week จะออกกำลังกายให้ได้ 3 วัน โอเค งั้นมาแบ่งงานกันค่ะว่า 3 วันเนี้ยฉันจะออกกำลังกายวันไหน เวลาไหน ออกอะไร ออกยังไง โอเค ทุกคนอาจจะงงนะคะ งั้นแบมจะยกตัวอย่างของแบมก่อน เป้าหมายของแบมปีนี้มี 3 อย่าง ก็คือ 1. สอบใบประกอบวิชาชีพให้ผ่าน ภายในเดือนมิถุนายนนี้ 2. พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น แล้วก็ 3. มีคนติดตามใน YouTube ครบ 5,000 คน โอเค แบมก็จะวางไว้ว่าแบมจะไม่ทำ3อย่างนี้พร้อมกันนะคะ แบมจะเอาไปหยอดลงแต่ละไตรมาส ไตรมาสแรกก็คือของแบมเนาะ คือสอบภายในเดือนมิถุนาใช่ไหมคะ แปลว่าแบมอ่ะก็จะเอาเป้าหมายเนี้ยไปหย่อนไว้ใน 3 เดือนแรก ก็คืออ่านหนังสือให้จบ ทำโจทย์ให้แม่น แล้วก็ฝึกทำข้อสอบสภา โอเคนะ มันมีอยู่ 3 เดือนเนาะ สอบสภาให้ผ่านใน 1 เป้า เดือนเนี้ยแบมก็จะเอามาซอยย่อย เดือนแรก อ่านทุกเนื้อหาให้จบ เดือนที่ 2 ฝึกตะลุยโจทย์ แยกวิชา แล้วก็อันที่ 3 ฝึกทำโจทย์รวมกันทั้งหมดเลย 8 วิชา ทำทุกวันวันละ 2-3 ชั่วโมง สุดท้ายแล้วทุกอย่างนะคะ มันต้องมี action ถ้าเรา plan ไว้เฉยๆแล้วก็ไม่ทำ มันคือการเพ้อฝันค่ะ ยากที่สุดในบรรดา part ที่เราพูดมานั่นก็คือการบังคับตัวเองทำในวันที่เราเบื่อหน่ายทำในวันที่เราไม่อยากทำ เขาจะมาวัดกันที่ตรงนี้ว่าเราจะประสบผลสำเร็จจริงๆไหม วันไหนที่ไม่อยากทำไม่ทำดีกว่า แบบนั้นไม่ได้ ข้อที่ 7 เลือกเดินตามความฝันของตัวเองสักที ความฝันจริงๆของเราอยากใช้ชีวิตแบบไหน ตอนนี้เรากำลังบังคับตัวเองให้ตื่นเช้าหรือเปล่า เรากำลังบังคับตัวเองให้ออกไปทำงานหรือเปล่า ในสภาพที่เราป่วย อยากลา อยากไปเที่ยว อยากอยู่กับครอบครัว เราต้องลาใครไหม เราต้อง depend on ใครสักคนไหม แล้วถ้าเราหยุดไปมันจะมีผลต่อเงินของเราหรือเปล่า ถ้าคำตอบในหัวของเราตอนนี้ก็คือ เรายังฝืนตัวเองออกไปทำงานอยู่ทุกๆวัน แปลว่างานนี้มันยังไม่เหมาะกับเราค่ะ ในช่วงระหว่างนี้ให้ทุกคนหางานสำรองหรือว่าทุนสำรองไปได้เลย เปิดช่องทางให้โอกาสความฝันของตัวเอง แยกออกจากงานที่ทำทุกวัน อย่างเช่นตอนนี้คุณทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่ารับจ้างประจำอยู่ แปลว่ามันจะมีช่วงเวลาอีกอันนึงค่ะ เราจะมาทำตามความฝันของเรา อย่างเช่นของแบม แบมยังต้องทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ แต่ว่าช่องทางเล็กๆของแบม ปีนี้เป็นยูทูบเบอร์มี 5,000 sub ใช่ไหมคะ แบมก็จะต้องมาเปิด YouTube ด้วย อันนี้คือช่องทางที่แบมอยากทำจริงๆ ความฝันสูงสุดของแบมอีกอันนึงก็คือแบมยังต้องใช้ประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาลอยู่ เพื่อจะเอาความรู้และประสบการณ์ตรงนั้นมาต่อยอดในอนาคต ซึ่งโอเคแบมก็ไม่ชอบตื่นนอนตอนเช้าหรือว่าบังคับตัวเองให้อายุเวรตอนดึกถึงเที่ยงคืน แต่ว่าแบมต้องทำเพราะว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้า แบมต้องใช้ประสบการณ์พวกนี้นะคะ ในการไปต่อ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 8 มี routine ในตอนเช้าทุกๆวันค่ะ routine ตรงนี้มันจะเป็นสำหรับพิธีการเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้คือเริ่มวันใหม่ของเราแล้ว เราควรจะไปทำงานที่เรารักได้แล้วนะ หลังตื่นนอน เราจะไม่เขี่ยโทรศัพท์หรือเช็คเรื่องของคนอื่นอย่างแรกค่ะ หลังตื่นนอนเราจะดื่มน้ำอยู่ให้ไกลจากโทรศัพท์หรือว่าโซเชียล ไปอาบน้ำแต่งตัวหรือบางคนจะเริ่มวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำสักแก้วนึงจัดที่นอน จัดห้องนอน ไปนั่งสมาธิหรือว่าเข้ายิม stretching โยคะก็แล้วแต่ แล้วก็เริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารสุขภาพ ไม่ใช่มื้อแรกด้วยน้ำตาล ของเค็ม อาหารแปรรูป หรือว่าอาหารขยะ อันนี้มีผลมากๆเลยนะคะ ต่อสุขภาพสมอง สุขภาพจิต แล้วก็สุขภาพโดยรวมของเรา รวมถึงประสิทธิภาพในการคิด ประสิทธิภาพในการทำงาน ก็ล้วนมาแต่อาหารเช้ามื้อแรกที่เรากินเข้าไป ตอนเช้าไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วกินนะคะ มันคือมื้อแรกหลังจากที่เรานอนมา อย่างเช่นบางคนเริ่มเป็น brunch ตอน 11 โมงครึ่ง อันนี้แหละค่ะคือ breakfast ของคุณ ยกตัวอย่าง routine ของแบมแล้วกันนะคะ แบมจะสรุปสั้นๆให้ฟัง ตื่นนอนตอนเช้าแบมจะดื่มน้ำ1แก้วค่ะ แล้วก็ยังไม่จับโทรศัพท์ ไปจัดห้องก่อนแล้วก็นั่งสมาธิ 10 นาทีค่ะ จากนั้นไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็กลับมาทบทวนเป้าหมายว่า เป้าหมายวันนี้ของฉันจะทำอะไร เพื่อ ทำให้เป้าหมายใหญ่ของฉันสำเร็จ เป้าหมายใหญ่ของฉันอะคืออะไรในไตรมาสนี้ แล้วทั้งปีนะคะเป้าหมายทุกอย่างที่ฉันจะได้คืออะไร ฉันคือคนที่โชคดี ฉันคือลูกรักของพระเจ้า ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง และเพื่อความฝันของตัวเอง จากนั้นก็มาทำ to do list จะทำหลังจากกิจกรรมทุกอย่างก็ได้ หรือว่าจะทำตั้งแต่คืนที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนก็จะมาทำตอนเช้าเนาะว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 เวลาไหน ต้องมีคนช่วยไหม ถ้ามีคนช่วยได้ก็ให้คนอื่นช่วยไปเลย แล้วก็เอาเวลาตรงนั้นนะคะ เวลาที่เราเหลือตรงนั้นก็เอามาทำอย่างอื่นซะ ถ้าคนอื่นช่วยได้ให้คนอื่นช่วย อย่าแบกงานทุกอย่างไว้ที่ตัวเอง เพราะเราเองค่ะที่จะหนัก บางทีมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่เราเลือกที่จะทำเองทั้งหมด ปรากฏว่างานหลักๆของเราก็ไม่เสร็จ แล้วเราจะรู้สึกเหนื่อย burnout หรือว่าน้อยใจหรือว่าโกรธตัวเองที่ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย ทั้งที่เราเลือกได้ตั้งแต่แรก ปฏิเสธให้เป็นค่ะ ให้ boundary ของตัวเอง เคารพเวลาของตัวเอง คือถ้าเราไม่เคารพเวลาของตัวเอง คนอื่นก็จะไม่เคารพเรา เขาจะโอเค ใช้งานเราเรื่อยๆ หรือเปล่า หรือว่าแม้แต่คนอื่นเขาอาจจะขอเวลาของเราไปทำอย่างอื่น ทั้งๆที่เราเองก็มีทุกอย่างที่จะทำเหมือนกัน มีงานที่จะทำเหมือนกัน ดังนั้นการเคารพเวลาตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องท่องจำขึ้นใจด้วย แบมทำคลิปฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองไว้แล้ว แล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆ แล้วก็ยังใช้ได้ผลอยู่ณตอนนี้ เป็นวิธีที่ไม่เสียเงิน เรียนเองที่บ้าน แล้วก็ทำตามได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แบมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เน้นการสื่อสารฟังให้ออกพูดให้ได้ ในหัวจะคิดเป็นภาษาอังกฤษเลย เราจะไม่แปลเป็นภาษาไทยแล้ว ก็จบคลิปไปแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ 8 วิธีที่แบมแชร์ให้ฟังค่ะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แบมยินดีมากๆที่จะรับฟังแล้วก็ปรับปรุง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Winter Nov ด้วยนะคะ บ๊ายบาย